ลวดลายผ้าเอกลักษณ์ประจำอำเภอกันทรวิชัย จังหวัดมหาสารคาม ผ้าทอ เป็นมรดกทางศิลปหัตถกรรม ที่ถักทอผ่านภูมิปัญญาอันละเอียดประณีตของช่างทอ จนเป็นเอกลักษณ์เฉพาะถิ่น และบ่งบอกถึงวัฒนธรรม แห่งมนต์เสน่ห์ของความงดงามในผ้าทอนั้นได้อย่างลงตัว ผ้ามัดหมี่ เป็นศิลปะการสร้างลวดลาย โดยการมัดปมเส้นใยให้เกิดลวดลายก่อน แล้วจึงนำไปย้อมสี แกะปมที่มัดออกจะเกิดเป็นลวดลายอย่างสวยงาม ผ้ามัดหมี่ลายดอกติ้ว เป็นลายผ้าเอกลักษณ์ประจำอำเภอกันทรวิชัย จังหวัดมหาสารคาม ที่ได้รับการคัดสรรในโครงการคัดสรรผ้าลายมัดหมี่ ของดีประจำอำเภอ ซึ่งจัดขึ้นโดยสมาคมผ้าไทยจังหวัดมหาสารคาม พัฒนาชุมชนจังหวัดมหาสารคาม วัฒนธรรมจังหวัดมหาสารคาม และกองส่งเสริมการวิจัยและบริการวิชาการ มหาวิทยาลัยมหาสารคาม เมื่อวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ณ สำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดมหาสารคาม ที่มาของผ้ามัดหมี่ลายดอกติ้ว เกิดจากแรงบันดาลใจของชุมชน ที่มีโคกผักติ้วเป็นจำนวนมาก และออกดอกส่งกลิ่นหอมอ่อนๆ ชุมชนจึงนำลักษณะของดอกผักติ้ว มาประยุกต์เข้ากับลายหมากจับ และลายโคมห้า ที่เป็นลายผ้าโบราณดั้งเดิม พร้อมตั้งชื่อลายว่า ดอกติ้ว ซึ่งใช้เทคนิคการมัดหมี่ ยี่สิบห้า ลำ และย้อมเป็นโทนสีน้ำเงินที่ได้จากครามธรรมชาติ ถักทอเป็นผ้ามัดหมี่ลวดลายดอกติ้ว ปรากฏบนผืนผ้าอย่างงดงาม นับเป็นความภาคภูมิใจของชุมชนที่ได้ร่วมกันรังสรรค์ผลิตภัณฑ์ผ้ามัดหมี่ลายดอกติ้ว ที่ทรงคุณค่าและเพิ่มมูลค่า อีกทั้งร่วมกันสืบสานคุณค่าเอกลักษณ์อันงดงามนี้ไว้ ให้สามารถดำรงอยู่ และสร้างรายได้ให้กับชุมชนอย่างยั่งยืน